สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะและคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีเมษนะคะประจำวันที่ 16-30 พฤษภาคมนี้ค่ะขอโทษนะคะ 16-30 มิถุนายนนี้ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกค่ะสามารถเลือกดูได้นะคะทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของคุณใน15วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างมาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ สำหรับดวงความรักคนโสดนะคะขอดูพลังงานในอดีตกันด้วยค่ะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะทำให้ตัวคุณเองอะค่ะหันไปโฟกัสในด้านการงานการเงินนะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากเรื่องราวของความรักอะค่ะเพราะว่ามันทำให้คุณไม่สามารถที่จะดูแล take care ตัวเองได้โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะเหมือนกับว่าตอนที่มีความรักทำให้เรา ไม่สามารถจะทำงานได้อย่างเต็มที่อะค่ะ ตอนนี้หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะเราก็เลยหันกลับมาโฟกัสที่จะทำงานสร้างเงินหารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ บางคนนะคะหลังจากที่กลับมาโฟกัสในด้านการงานการเงินดูเหมือนว่าลูกค้าเก่าๆหรือว่าคนเก่าๆอะค่ะได้กลับเข้ามานะคะแล้วก็ดูเหมือนว่ามีคนรู้จักเรามากขึ้นด้วยค่ะ ขอดูพลังงานปัจจุบันกันบ้างนะคะว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะบางคนนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนด้วยซ้ำไปค่ะ ตอนนี้คุณได้ตัดคนคนหนึ่งนะคะที่หน้าตาดีลุกดูเจ้าชู้นะคะแล้วก็ไปสานสัมพันธ์กับคนที่ ดูมีความจริงใจมีความมั่นคงแล้วก็เทคแคร์ดูแลคุณในเรื่องการเงินด้วยนะคะตัวคุณเองค่อนข้างที่จะคาดหวังนะคะว่าความรักครั้งนี้มันจะประสบความสำเร็จหรือว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้อะค่ะ ดูเหมือนความรักครั้งนี้นะคะเป็นความรักที่เปิดเผยนะคะ เวลาคบกันหรือว่าพูดคุยกันนะคะก็เป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้ว่าเรากำลังพูดคุยกับคนนี้อยู่หรือว่ากำลังคบกับคนนี้อยู่อะค่ะ ขอดูเรื่องราวความรักใน15วันนี้กันบ้างนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้อะค่ะที่กำลังเกิดขึ้นหรือว่ากำลังสานสัมพันธ์กันอยู่นะคะใน15วันนี้จะเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีการเปิดตัวหรือว่า อาจจะลงสื่อโซเชียลทำให้คนอื่นรู้จักความสัมพันธ์เราก็ได้ค่ะ แล้วเขาคนนั้นนะคะที่สานสัมพันธ์กับเราอะค่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายหญิงนะคะดูเหมือนว่าฝ่ายชายที่เรากำลังพูดคุยด้วยก็เป็นคนที่สามารถทำให้เราภูมิใจได้นะคะเหมือนกับว่ามีหน้าที่การงานดีมีความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะแบบนี้ค่ะตัวเราเองก็ค่อนข้างจะภูมิใจกับตัวเขาในตัวเขามากนะคะว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาได้ค่ะ สำหรับใครที่เป็นฝ่ายชายในชาวราศีเมษนะคะดูตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะภูมิใจอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าเขาเข้ามาเสริมบารมีหรือว่ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเราเจ๋งอะที่เราได้คบคนแบบนี้อะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรไหมเกี่ยวกับความรักของคุณครั้งนี้นะคะใน15วันนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากจะเตือนเรานะคะดูเหมือนว่าอยากจะให้ระวังเรื่องราวของความสัมพันธ์ทางกายมากกว่านะคะเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้อยากจะให้ดูดีๆค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นใจนะคะ ก็อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันจะผูกมัดเราในอนาคตค่ะ ต้องดูให้ดีๆก่อนนะคะว่าเขาจริงใจกับเราจริงๆไหมหรือว่ารักเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่เข้ามาเล่นๆถ้าเกิดว่าไม่พอใจก็ออกไปแบบนี้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีเมษไหมคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ชาวราศีเมษนะคะค่อนข้างที่จะมั่นใจมากทีเดียวค่ะเหมือนตัวคุณเองนะคะ รู้สึกว่าถอยไม่ได้แล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเขาอาจจะมาเทคแคร์ดูแลเราในเรื่องเงินด้วยก็ได้ค่ะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนนี้นะคะเราจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราขาดเขาเราต้องแย่แน่ๆเลยแบบนี้ค่ะเราก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคนนี้แล้วก็ใครพูดอะไรมาก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะฟังสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับความรักค่ะ สำหรับตัวคุณเองนะคะ ดูเหมือนว่าเราจะคิดว่าเราสามารถควบคุมคนนี้ได้อะค่ะ บางทีเราก็อาจจะแสดงอำนาจหรือว่าแสดงว่าเราดุเขาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วดูเขาก็จะเชื่อฟังด้วยนะคะ คุณก็เลยคิดว่าเขาอยู่ในกำมือของเราหรือว่าเขาเชื่อฟังเราแล้วอะค่ะ คุณก็เลยไม่ได้คิดอะไรในแง่ลบสักเท่าไหร่นะคะ บางทีค่ะ เวลาเพื่อนมาเตือนเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ฟังด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้อะค่ะ ก็ลองชั่งน้ำหนักแล้วก็ลองมองพฤติกรรมของเขา แล้วก็ อยากให้ตีความ จากพฤติกรรมของเขาด้วยความจริงด้วยนะคะ ไม่ใช่ อคติหรือว่า bias นะคะ บางทีถ้าเราหลอกตัวเองอะค่ะ เราอาจจะเจ็บภายหลังได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะที่กำลังเจอสถานการณ์เหล่านี้อยู่ แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองมีความรักหรือว่าเลือกความรักคนรักอย่างใช้สติด้วยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอะชาวราศีเมษนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็จิตใจที่อ่อนโยนนะคะ พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ พร้อมแล้วที่จะมีความรักที่มันมั่นคง มีอนาคตด้วยกันนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนกับว่ายังบกพร่องอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการคัดเลือกคนค่ะ เหมือนกับว่าเรา ignore สัญญาณบางอย่างที่มันได้เตือนเราแล้วว่าแบบ อาจจะไม่ดีหรือว่าบางคนเข้ามาที่ดูดีดูจริงใจ แต่ว่าเราไม่ได้เลือกเขาอะค่ะ ลอง เชื่อสัญชาตญาณหรือว่าลองคัดเลือกคน ให้แน่นหนามากขึ้นนะคะ บางทีอะค่ะ เราอาจจะได้พบเจอคนที่ดีมากกว่านี้ หรือว่าอาจจะได้พบเจอสถานการณ์ที่ดีด้วยก็ได้ค่ะ ถ้าชาวราศีเมษนะคะ อยากประสบความสำเร็จในความรัก ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าอยากจะให้ลบภาพความรักหรือว่าครอบครัวในอุดมคติของคุณทิ้งไปค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมีความรักที่ดีนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปค่ะ เริ่มนับหนึ่งไปด้วยกัน ไปด้วยกันทีละสเต็ปนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอความรักที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคนโสดค่ะ ไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคนมีคู่นะคะ มาดูกันค่ะว่า ความรักในอดีตที่ผ่านมาคุณได้พบเจออะไรกันมาบ้างค่ะ ความรักที่ผ่านมานะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ฝ่ายชายในความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีความมั่นคงในความรักนะคะ แล้วก็แสดงความเป็นผู้นำออกมานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการงานการเงินนะคะ ฝ่ายชายในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ดูเป็นคนที่มีสติแล้วก็ใช้อะไร ที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ ไม่ค่อยจะใช้อารมณ์สักเท่าไหร่เวลาตัดสินใจหรือว่าพูดคุยกันค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงก็รู้สึกว่ามีความสบายใจในความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่า เราพึ่งพาเขาได้ เราอยู่ด้วยกันได้แบบนี้ค่ะ ตัวคุณเองรู้สึกว่า เหมือนมีความมั่นใจกับผู้ชายคนนี้มากขึ้นนะคะ หลายๆคนอาจจะประกาศข่าวดีนะคะ มีการมั่นหมายหรือว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วพลังงานปัจจุบันของคุณตอนนี้เป็นยังไง สำหรับพลังงานในปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีเมษเองนะคะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการงานค่ะ ตอนนี้คุณมีความลังเล อยู่นะคะ ว่าจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนดี ตัวคุณเองไม่ได้คิดถึงเรื่อง การงานหรือว่าการประสบความสำเร็จที่มีความสุขนะคะ ดูเหมือนว่าคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่เป็นการเริ่มต้นอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เราก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เหมือนกับว่าคุณกำลังพยายามที่จะหลีกหนีอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าสถานการณ์นี้คืออะไรกันแน่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีเมษเองนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จในความรักนะคะ ขอโทษทีค่ะ สิ่งที่คุณพยายามทำอยู่อะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงิน หรือว่า สำเร็จในการใช้ชีวิตนะคะ ก่อนหน้านี้ตัวคุณเองไม่ได้โฟกัสในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะโฟกัสในเรื่องความรักหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ ตอนนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในการงานแล้ว ตอนนี้ก็เลยมีความมุ่งมั่นแล้วก็เพียรพยายามนะคะ ที่จะทำให้มันออกมาดีอะค่ะ ขอดูกันบ้างค่ะว่าแล้วความรักใน 15 วันนี้จะเป็นยังไง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่า คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงานค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เริ่มต้นนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่าคุณวางแผนเอาไว้แล้วนะคะ แต่จะเป็นสิ่งการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ที่ดีค่ะ จะนำพาอนาคตที่ดีมาสู่คุณนะคะ ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีไอเดียหรือว่าอยากทำอะไรในช่วงนี้ ให้คิดถึงความถูกต้องเป็นหลักนะคะ เวลาจะทำอะไรอะค่ะ ให้นึกถึงความถูกต้องแล้วก็มีความชัดเจนในขั้นตอนการทำงานค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอดูใน 15 วันนี้กันบ้างค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สำหรับใน 15 วันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็การงานที่คุณกำลังจะทำด้วยค่ะ ตัวชาวราศีเมษเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายหญิงอะค่ะ ตัวคุณเองจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้อะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเป็นฝ่ายชายนะคะ หรือว่าฝ่ายชายในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ตัวคุณเองจะมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็จะตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดนะคะ เกี่ยวกับการงานแล้วก็สิ่งที่จะกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณสองคนนะคะ พยายามที่จะทำอะไรที่มัน เป็น พยายามที่จะทำอะไรเกี่ยวกับอนาคตของคุณทั้งคู่นะคะ เช่นบางคนอาจจะวางแผนแต่งงานหรือว่าวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคต ก็เลยพยายามที่จะทำให้ รากฐานของการใช้ชีวิตมันมั่นคงขึ้นมันดีขึ้นนะคะ เช่นอยากจะทำให้การงานมันประสบความสำเร็จ หรือว่าถ้าทำธุรกิจก็อยากจะทำให้ผลประกอบการมันเจริญงอกงามเติบโตนะคะ ก็เลยช่วยกันวางแผนแล้วก็ช่วยกันตัดสินใจอยู่ในช่วงนี้ค่ะ มาดูความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ ว่าใน 15 วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ขอเริ่มที่ชาวราศีเมษกันก่อนค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ดูในช่วงนี้ค่ะ ตัวคุณเองอาจจะกินดื่มเที่ยวหนักไปหน่อยนะคะ หรือว่าอาจจะชื่นชอบความสัมพันธ์ทางกายเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าถามถึงความรู้สึกของคุณที่มีต่อคู่ของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ แค่เหมือนกับว่าถ้าเรา คุณมองความพอใจของตัวเองเป็นหลักนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาหรือว่าสิ่งที่เราพบเจอมันมีความสุขคุณก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ คุณก็อยากที่จะปฏิเสธมันนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้มองที่ความพึงพอใจตัวเองเป็นหลักค่ะ ขอดูอีกฝ่ายกันบ้างว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรานะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายชายอะค่ะ เขากำลังพยายามที่จะเทคแคร์แล้วก็ดูแลเรานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินค่ะ ตัวเขาเองรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับการดูแลหรือว่าอยากจะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเรานะคะ เหมือนกับว่า ถ้าหาเดือนหาดาวมาได้ก็จะหามาแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าอยากจะให้เรามีชีวิตที่ดี โดยมีเขาเป็นคนเทคแคร์ดูแลนะคะ ตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะทำให้การเงินตัวเองมั่นคงขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังกังวลในเรื่องนี้อยู่ ก็ให้สบายใจได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็เชียร์เขาค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องความรู้สึก เหมือนกับว่าเขามีความกังวลอยู่นะคะ เขาอยากจะดูแลเราให้ดีมากขึ้นกว่านี้อีกอะค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ มาดูกันบ้างค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับความรักของคุณใน 15 วันนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าอยากให้คุณนะคะ วาดฝันแล้วก็เตรียมวางแผนอนาคตไว้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำมันไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะทำอะค่ะ เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เขาวางแผนไว้แล้ว หรือว่าเขาจะเตรียมไว้ให้เราแล้วอะค่ะ เป็นอะไรที่ง่ายสบาย แล้วก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องซีเรียสด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ขอดูนิดนึงนะคะว่า ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมษอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ อยากให้ไพ่ส่งสัญญาณอะไรมาบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันคืออะไรอะค่ะ มาดูกันนะคะว่า สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดเตรียมไว้ให้กับคุณคืออะไร สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีการตั้งครรภ์เร็วๆนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือ สิ่งที่เราเตรียมไว้ให้กับคุณนะคะ เป็นการที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงทำอะไรมากนะคะ เกี่ยวกับการงานค่ะ แต่จะเป็นการบริหารจัดการนะคะทำให้สิ่งสองสิ่ง balance กันค่ะ ลองเอาไปดูคิดดูนะคะว่ามันคืออะไรกันแน่ สิ่งนี้นะคะ เวลาทำงานไม่ต้องเดินทางค่ะ ไม่ต้องเดินทางไกล ไม่ต้องส่งของ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรให้มันเหนื่อยนะคะ เหมือนกับว่าอยู่เฉยๆ ชิลๆ สบายๆ ก็มีคน take care ดูแล แล้วก็ได้รับแต่สิ่งดีๆค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ บางคนอาจจะตั้งท้องได้นะคะในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ไพ่อยากจะบอกให้ดูแล take care ตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของชาวราศีเมษใน 15 วันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักมาได้ที่ LINE แอดนะคะ มิมี่จะรอดูแลทุกคนเองค่ะสำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าดวงความรักของพวกคุณ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ